เอาแล้วเอาแล้ว ซ่อมอ่ะ
ชอบเครื่อง
ซ่อมครั้งใหญ่เลยอ่ะ
ชอบเครื่องใหญ่ใช่ไหม
โอ้ นมหนูอ่ะนมหนูและนมหมู ซ่อมซ่อมเครื่องยนต์อ่ะ
เครื่องยนต์น่าจะพังละ
ทำไมอ่ะ
หน้าหนาว
<laughs> ซิดดาวลงบัว
เครื่องยนต์น่าจะพังแล้วบู
อืมมันไม่กินเหรอ
มีกี่ตัวตู
ซิดดาวลง ซิดดาวลง นี่อะไรกินเผือกอ่ะ ทำไมกินเป็นเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นไงฮะเผือกเผือกกับมันพี่วัวชอบมากนะ
พี่วัวชอบเผือก
ทำไมกินเป็นวะ
อะไรที่เข้าปากบูได้เขาเขาเข้าได้หมด
จริงเหรอ
อืม
นะ เออมันกินเป็นวะไม่เข้าใจเลยมากินเผือกตั้งแต่ผักแล้ว ฮะ
อะไรเข้าปากบูได้เขาคือเขาไว้ใจ
โอ้โหยิ้มเมื่อกี้นี่พริกติดเหงือกนะมาเผือกติดฟันนะเนี่ย อะไร มาหลอกกินเผือกกูเฉยๆมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว
ทำไมทำไมขี้มูกตรงจมูกเยอะจัง
อากาศร้อนไงก็เขาก็ต้องขับความเย็นออกมาอันนี้สุขภาพดีมาก คือยิ้มอย่างนี้คือรู้เลยจะมากินขอกินขนมฟรีเฉยเนี่ยดูทรงมากินผักกินหญ้าเฉยนี่แหละดูทรงอ่ะ นี่ฮะอาหารว่างเขาก็มีเผือกมีมันมีนี้นะฮะก็แบ่งกับเขากินกัน เอามาอีกแล้วโอ้ อ่ะ นี่เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงกินนี่ก่อน โอ้ยกินอีกทีนึง เดี๋ยวดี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  ดีดีตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติโอ้โหกิ๊บกิ๊บสูงเลยอย่าให้ sit down ก่อน
พี่ดาวก่อนเร็ว
sit ดีดี sit ดีดี อือหือเดี๋ยวคลิปก่อนคลิปมีก่อน โนยังยัง sit ดีๆใกล้ไปแล้วโอ้โหไม่มีจังหวะแล้วเนี่ย sit ดีๆเคี่ยวกันโอ้โห สูงไหม sit down ก่อนค่อยกิน โอเค งงมากทำไมกินเป็นวะ
กินอะไรเข้าปากบูกินได้หมดอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว พอแล้วพอแล้วหมดแล้วไปไปเล่นกันที่อื่นไป ไปเล่นที่อื่นก่อนโอ้โหตานี่นะนึกว่ากินวัวจริงๆนะตอนนี้ นึกว่ากินวัวจริงๆแล้ว อืมอากุย ไปเล่นที่อื่นแล้วไปไปดูนกสิไป ไปดู รู้ได้ไงว่าไม่มี ไปดูสิดื้อ ไปดูดื้อดิไปดูดื้อดิเร็วดูดื้อดิ ดูดื้อดิดื้อมาแล้วดื้อมาแล้ว ข้ามมาลูก ดื้อ ดื้อมาแล้วดื้อมาแล้ว ดื้อมาแล้วดื้อมาแล้วมีสติหน่อยอย่า ไม่เอาไม่เอา โอ้ย ดื้อมาอีกแล้วนะดื้อ ดื้อ ดื้อมาแล้วนะดื้อดื้อมาแล้ว ดื้อ
ไม่มีใครดื้อเกินเขาแล้ว
ดื้อ ดื้อ ดื้อมาแล้วดื้อมาแล้วไปดูสิดื้อมาแล้วไปดูดื้อมาแล้ว ดื้อมาแล้วดื้อบินมาสองคนน่ะ ดื้อไปดื้อบินมาสองตัวดื้อมาแล้วเร็ว ไปดูก่อนดื้อมาแล้ว ดื้อมาดื้อ ดื้อ ดื้อมาไปเร็วไปดูสิไปดูสิสองตัว ดื้อมากินข้าวแล้ว โอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้ว